วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุงเหน่งออกหมาย ตั้งแต่ เกือบ สิบเอ็ดโมง นี่ก็บ่ายกว่าแล้ว ได้เยอะพอสมควร ถ้าอยากใช้เวลานานให้ดูกันแค่นี้ <laughs> แล้วเดี๋ยว สรุปแล้วขึ้นไปดูกันข้างบนว่าได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวขอตกกุ้งแป๊บ มันก็มีทั้งคลื่นทั้งลม คลื่นแรงลมแรง เล่นเอา ปวดหัวเลย ปวดหัวกับลมเนี่ยพัดหมุนไปหมุนมา แล้วก็แดด แดดมากเลยตอนวันนี้ แดดจัด วันนี้จะไม่ถ่ายให้เห็นเวลาตกนะ ก็จะให้รู้ว่าเนี่ยออกมาออกหมายแล้ว แล้วก็ได้กุ้งเยอะพอสมควรแล้ว วันนี้ลมแรงมากเลย ก็สู้กับลมอยู่พักใหญ่ นี่ยังไม่หยุดเลยเนี่ย แต่เบาแล้ว ทีแรกแรงมาก กุ้งก็เริ่ม บางตัวแล้ว ไม่ค่อยกิน ตอนแรกๆโอ้ยกไม่ทันเลย ลมก็เริ่มจะแรงอีกรอบแล้ว เหยื่อก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวก็กลับบ้านได้ ลมนี่เหลือเชื่อเลย พัดอย่างกับลมทะเลเลย นี่อยู่ระหว่างวัดภูมิลินทร์ที่เห็นนี่คือวัดภูมิลินทร์ ก็ล่องมาเรื่อยนะ แล้วก็มาตรงนี้ที่มี ต้นยางสูงๆนะ อันนั้นก็จะเป็นวัดท้องคุ้ง ก็อยู่ระหว่างเนี้ย เห็นมีคนถามว่าจะตกระหว่างไหนก็นี่แหละ ประมาณเนี้ย วัดท้องคุ้งไปวัดภูมิลินทร์ ตกไม่ไกลบ้านหรอก ตกไกลบ้านเดี๋ยวหลงกลับบ้านไม่ถูก <laughs> สว่างมาแล้ว น้ำใสปิ้งเนี่ย เดี๋ยวยกกุ้งก่อน กุ้งกินพอดีเลย ลมแรงนี่มันพาให้เอ็นพันกันโอ้ย กุ้งก็กินดีก็ต้องมานั่งคอยแก้เอ็น ปวดหัวตึ๊บ นี่ <laughs> ได้มาแล้ว อันนี้กุ้งไข่มันวางไข่ไปแล้ว นี่เรียกกุ้งนาง ถ้ากุ้งนายตัวผู้ นี่มันกุ้งนางต้องเป็นตัวเมีย <laughs> อ่า โอ้มันเอ็นจะพันกันอีกแล้ว น้ำเริ่มจะแรงแล้วอ่ะ เริ่มจะตกไม่ได้แล้ว ยังไงก็ต้อง ขอตัว ลาคลิปนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวขึ้นไปดู ว่าจะได้กุ้งสักเท่าไหร่ ได้เวลากลับบ้านแล้ว บ่ายสองโมงกว่า โอ้ยนั่งเมื่อยตูดเลย ตั้งแต่สิบโมงกว่า เกือบสิบเอ็ดโมง นี่ก็ปล่อยให้เรือมันไหลตามน้ำ นี่น้ำขึ้นนะ น้ำไหลขึ้น ตกตั้งแต่น้ำ ตั้งแต่น้ำลง น้ำลงยังไม่อ่อนดีเท่าไหร่ออกมาตก การนางลอยยังตกไม่ได้ ตกจนกระทั่งนางลอยตกได้แล้วก็ เนี่ยมาจนป่านนี้จนน้ำไหลกลับแล้ว น้ำไหลขึ้นแล้วก็แรง การนางลอยตกไม่ได้แล้ว จะตกเบ็ดรอบมันก็ไม่มีตัวกินแล้วเพราะน้ำมันเริ่มจะแรงขึ้น ก็ต้องไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ รอบเย็น กว่าน้ำจะลงก็มืดละมั้งวันเนี้ย ก็คงไม่ได้ออกแล้วแหละ ออกรอบนี้รอบเดียว เดี๋ยวไปดูว่าได้เท่าไหร่ นี่ดูในกระชังคร่าวๆไปก่อน โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม เออได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปชั่งดูว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ จะนับตัวด้วยแล้วก็จะชั่งด้วยว่าจะได้สัก กิโล เพราะว่ากุ้งตัวมันสวยน้ำหนักมันดีนะ เดี๋ยวก็ต้องไปดูเอา โอเคนี่ก่อนเด้อ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ไว้ผมจะทำคลิปมาให้ชมกันใหม่ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอทุกท่าน โชคดีมีความสุขมีเงินใช้ เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ กลับมาถึงบ้านแล้ว เตรียมกิโลแล้ว ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ไซส์มันสวยอ่ะ จับใส่กระป๋องก่อน <laughs> นี่ไซส์สวยๆงั้นเลย นี่ ตัวขีดกว่า นี่ได้เหลืองไอ้เหลือง ประมาณขีด ขีดสองขีดสามเนี่ยอุ้ย ตัวนี้เหลืองตัวนี้ใหญ่ อ่ะดูนี่มันชอบเป็นนี่ นี่ครับพวกไอ้เหลือง ไอ้เหลืองตัวขีด โลแปดขีดครึ่ง หนึ่งโลกับแปดขีดครึ่ง ถ้าหักกระป๋องไป ครึ่งโล ก็เหลือโลสาม หนึ่งโลกับสามขีดครึ่ง